สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปุ๊กกี้อานนท์แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอิตาลีนะคะทุกคนเราจะไปกาดาซีกันนะคะ พาเด็กๆไปเที่ยว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนแล้วอานนท์สวัสดีครับ
ครับ
Wo wir wo sind wir jetzt?
สวิตเซอร์แลนด์
Wir sind in Switzerland ค่ะทุกคนโอ้โหแบบ ภูเขาสวยมากเลยค่ะทุกคนสวิตเซอร์แลนด์นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน <laughs> แพทริกอยากเข้าห้องน้ำค่ะ โอ้โห <laughs> กั้นจนหน้าเขียวหน้าเหลืองเลยอะทุกคน สงสารลูกมากเลย เมื่อกี้ต้องจอดข้างทางนะ จอดแบบแอบข้างทางหรือฉี่ตรงไหนก็ได้แม่ไม่ต้องห้องน้ำแล้วทีนี้มันไม่ใช่แค่แบบปวดปัสสาวะนะทุกคนมันปวดอย่างอื่นด้วย โอ้โห แล้วรีบอานนท์นี่รีบขับรถเลย วันนี้อากาศดีค่ะทุกคน อากาศเย็นแต่ว่าพอดีค่ะ ดูวิวภูเขา สวยมากทุกคน แล้วเราโชคดีมากเลยค่ะ ที่มาช่วงที่อากาศดี ตอนนี้ก็รอแพทริกอยู่ในรถ <laughs> ไม่ไหวแล้วอดข้าวกันตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลยนะฮะ เอา
เดินไม่ได้
เอาเปิดเปิดรอเปิด รอแพทริกค่ะตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปอิตาลีนะคะ หวังว่าจะไปถึงเร็วนะทุกคน จี พี เอส บอกว่าไปถึงประมาณสองทุ่มค่ะ ออกจากบ้านมาตั้งแต่เก้านาฬิกาตอนเช้า ตอนนี้ก็คือสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งแล้วค่ะ ทุกคนยังไปไม่ถึงไหนเลยนะ เพราะว่า เอ่อเกิดอุบัติเหตุข้างทางนะคะ รถเอ่อรถบ้านกับรถ บี เอ็ม ชนกันค่ะทุกคนสามชั่วโมงติดอยู่สามชั่วโมงอ่ะ กว่าจะได้ออกมาปุ๊บนี่หลับคารถไปเลยนะ ตอนนี้ <laughs> รอรออยู่ที่รถค่ะทุกคน เอากินเลไปก่อนแล้วกันนะ เชื่อไหมทุกคนเนี่ย กาแฟอันเนี้ยนิดเดียวเองนะ คือห้ายูโรค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ขนมเมื่อกี้ขนมเลดารอนอยากกินขนมเลนะคะ ประประคองไปก่อนนะทุกคน ขนมเลถุงหนึ่งแปดยูโรแปดยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ โอ้โห คืออยู่เยอรมันนี่ถุงละยูโรกว่าๆหรือสองยูโรนะ ที่นี่แปดยูโร โอ้ยพระเจ้าจอร์จแต่ลูกอยากกิน ลูกอยากกินค่ะ ก็เลยต้องซื้อ มาถึงแล้วค่ะทุกคนสองทุ่มครึ่ง โอ้โห ขับรถประมาณสิบสองชั่วโมงเลยค่ะ เอ่อสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน นี่เปิดหน้าต่างมาก็เป็นทะเลเลยค่ะ วิวสวยมาก เปิดหน้าต่างมาแล้วแบบเห็นวิวเลยค่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยนี่ อันนี้ก็เป็นห้องนอนปุ๊กนะคะ จะรกนิดนึง <laughs> นี่ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศอิตาลีนะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อทะเลกาดาซีค่ะ กาดาซี ห้องเรานี้อยู่ติดกับวิวทะเลเลยค่ะ ดูโอ้โห ทุกคนเหนื่อยมาก แล้วนี่โอ้โหมาถึงก็แบบเมื่อคืนนี้มันมืดมากเลยค่ะ ทุกคนมันไม่มีไฟเนาะ <coughs> ก็เดินลงมาตรงนี้ค่ะ เดินลากกระเป๋าพาลูกพาอานนท์ลากกระเป๋าลงมานะคะ ลงมาตรงที่ชันนะทุกคนไปตกหลุมค่ะ ขาปุ๊กก็แบบขาปุ๊กพลิกนะ ดังแบบครอกอย่างเงี้ยเลยอะดังแบบนั้นแล้วบวมตึงเลยค่ะ ตรงตรงข้ออะโอ้โห แล้วปุ๊กรู้สึกเจ็บมากเลยค่ะ ทุกคน แต่ว่าเขายังชั่วแล้วนะคะ มีโชคดีที่เอา Counterpain มาแล้วก็เอายาแก้ปวดมานะ โอ้โห ล้มล้มคาที่เลยค่ะทุกคน <laughs> มาถึงวันแรก โอ้ยตายแล้วฉันจะได้ไปเที่ยวไหมพรุ่งนี้ ทุกคนดูสิ ห้องที่เรามาเช่านะคะ มันดีมากเลยทุกคนดู มันมันจะรกนิดนึงนะ แต่ว่าคือมันสวยมากแล้วมันสะอาดสะอ้าน แต่เรานี่แหละมาทำรก เมื่อคืนมาก็ยังไม่ได้เก็บของมาก็หิวข้าวเนี่ยคือเอ่อห้องนั่งเล่นนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีทีวีให้ค่ะ แล้วก็นี่สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ทุกคนมันจะรกแค่ของเรานี่แหละ
Morning.
Morning และนี่ก็โซฟาค่ะที่นั่งเนาะสะอาดค่ะ อยู่ติดริมทะเลดูสิวิวมันสวย แล้วก็มีสองห้องนอน ดารอนกับแพทริกก็นอนในห้องแล้วก็ปุ๊กก็เป็นห้องเดี่ยวติดติดวิวทะเล แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ จะบอกว่าคุ้มมากทุกคน เรามาห้าวันนะคะ ก็ราคาก็โอเคค่ะ ทุกคนมันมันก็ดีอ่ะมันทำแต่ว่าผิดอยู่อย่างเดียวก็คือเราก็ต้องไปหาซื้อของแล้วก็มาทำกินเอง แต่สำหรับปุ๊กปุ๊กไม่ได้มีปัญหาตรงนี้นะคะ เพราะว่าปุ๊กรู้สึกว่าเราจะตื่นกี่โมงก็ได้ เราจะทำอาหารเช้าแล้วก็กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ย และปกติลูกปุ๊กจะตื่นไม่ค่อยทันอาหารเช้าแล้วค่ะ โรงแรมคนก็เยอะ ตรงนี้ก็คือเงียบสงบ มันมันดีมากเลยค่ะ ทำงานมาเยอะก็ต้องแบบว่าให้ให้ตัวเองบ้างเนาะ แล้วที่นี่ก็มีสนามฟุตบอลเล็กค่ะเนี่ย เอาไว้เล่น สองคนนี้ก็คือเล่นได้สระว่ายน้ำปุ๊กหวังว่าวันนี้คงจะแบบ วันนี้คงจะอากาศดีแล้วก็ไม่อยากไม่หนาวมากนะคะ เด็กๆจะได้เล่นน้ำ แล้วตรงนั้นนะทุกคนมันก็จะมีเรือให้เช่าค่ะ ลงไปข้างล่างเนาะแล้วก็อยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้กับโบสถ์ด้วยนะทุกคน เรานี่วนลงมา <laughs> วนลงมาจากเขาแบบมาติดทะเลเนี่ย วนลงมาจากข้างบนอะเมื่อคืนเนี่ย โอ้โห และอานนท์นะ ขับรถจากประเทศเยอรมนีค่ะ เออออกจากบ้านเก้าโมงเช้ามาถึงนี่สองทุ่มเกือบสามทุ่มสองทุ่มครึ่งค่ะ มันก็นานเหมือนกันเนาะสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบประมาณสิบสองชั่วโมงอะทุกคนช้อปปิ้งกันค่ะ ไม่ใช่ช้อปปิ้งอะไรนะ ไปซื้อของค่ะ มาทำอาหารเช้า ไปซื้อของมาทำอาหารเช้า นี่ไง นี่ไง ยังยังจะขึ้นไปที่เดิมอีกนะ
Ja, wir müssen doch da oben hin.
<laughs> Ich hab Angst ยังจะขึ้นไปที่เดิมนั่นแหละตรงนั้นน่ะ ทุกคนนั่นน่ะ ตกหลุมมาขาแพลงเลยเจ็บมาก ดีนะมี Counterpain มาด้วยไม่งั้น โอ้โห งานเข้าเลย Counterpain ช่วยชีวิตปุ๊กไว้ค่ะ สนามบอลอันเล็กๆของดารอน <laughs> ดารอนเอาบาสไม่ได้เอาบาสเกตบอลมา Er hat keine Basketball dabei,
Warum? Wo ist denn Basketball?
der Daron. Äh, zu Hause.
Ne, wo ist Basketball? Hier ist doch gar kein Basketball.
Hier, man kann hier spielen.
Na, er kann hier spielen, da.
เนี่ยไป <laughs> Da spiel <laughs> ของเล่นเด็กน้อย ดารอนคงไม่เหมาะ เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ลิ้นลิ้นลิ้นหมดไปแปดสิบยูโรค่ะ
Cookie at home.
จะบอกว่า Lidl ที่นี่อ่ะมันใหญ่กว่า Lidl ที่เยอรมัน
Cookie at home.
แล้วก็มีมีของให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ
That's happy, gell?
อุ้ยที่นี่มีของให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน มันใหญ่มากเหมือนที่สเปนเลยอะที่เยอรมันนี่คือไม่ได้มีของเยอะแยะขนาดนี้นะคะ มันจะเป็น Lidl แถวบ้านก็ Lidl ใหญ่อยู่แต่ว่ามันไม่ได้มีแบบอาหารทะเลเยอะๆแบบนี้ค่ะ อันนี้แค่ลืมส้มตำไปเลยค่ะ ของเยอะมาก <laughs> เออ นั่นแหละ กินอะไรก็ไม่อร่อยเท่าข้าวเหนียว แล้วก็น้ำพริก นี่น้ำจิ้ม <laughs> ใส่น้ำปลาร้าไปด้วย แล้วก็ไก่ แล้วก็มีซี่โครงหมูยะหมูค่ะ อบมาดูดารอนโดนอานนท์แกล้งอานนท์แกล้งลูกแล้ว
Mach ein bisschen mit Wasser, mach ein bisschen mit Wasser.
<laughs>
เออไปเลยลูก Komm, dein Mann, spring rein, komm.
<laughs>
Komm, jetzt kannst du reingehen. Jetzt, jetzt warst du drin, jetzt geh rein. Jetzt kannst du richtig reingehen.
เอาดารอนกองเชียวเกซูดูเก
Ich, ich werde schnell krank, ich krieg Lungenentzündung, ich muss aufpassen.
อุ้ ย
Komm, spring rein.
ไปไปไปทางไปทางไปทางไปเร็วไปเร็ว ไปไป เออไปเร็วไปเลยไปเลย เออ เร็วอ้าวเฮ้ย
Reinspringen, springen.
ไปเร็ว เออไปเลย เฮ้ยอ๋อ เร็ว
หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม
พี่เร็ว กูว่าโกหกแน่ๆเลยโกคาร์ดไอ้ชอบดูลึกเสีย
ไม่รู้เมื่อกี้ไปเห็น โกคาร์ท
Aber jetzt macht Spaß, gell? Jetzt willst du wieder rein, gell? Doch drin muss länger drin bleiben.
เอา เอาแล้วก็ว่ายกลับมาสิครับ
อ๋อแม่มีจริงไหมเนี่ยกู
บอกให้โดดแล้วลูกหนาวก็ต้องเอาผ้าไปให้ <laughs> เอาผ้าขนหนู นี่ค่ะทุกคนตบท้ายด้วยมะม่วงนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ โอ้โห มะม่วงกรอบๆค่ะทุกคนมาจากลีเดนเลยค่ะ นั่น
โกคาร์ดเหรอโกคาร์ดเหรอ
อื้อหือกล้าไหมกล้าไหม หืม <laughs> อย่าเสียงดัง
Ich bin gespannt, ob der reinspringt, ey.
แพทริกแพทริกบอกว่าอยากเล่นโกคาร์ทอานนท์บอกว่าใครใครกล้าว่ายน้ำเย็นๆเนี่ย จะพาไปเล่นโกคาร์ทค่ะ โกคาร์ทอยู่ในตัวเมืองเมื่อกี้ไปไปซื้อของมา แล้วก็ ไปเห็นค่ะ เหลือบตาไปเห็น อ้าวตายแล้ว ถ้าถ้าบอกหนุ่มๆนี่ไม่รอดค่ะ โกคาร์ทนะ
Hallo ihr Lieben, viele Grüße aus dem Garda, vom Gardasee.
หนาวจนหำตรงอ่ะ
เออไม่ไหวแล้วแม่
ปก ปกติหนาวมันก็หามหดไม่ใช่เหรอทำไมมันตรงอะ
หนาวจนหำตรงอ่ะไม่หำหดตอนนี้
<laughs>
เออ ตัวแข็งตัวแข็ง
มันถ้ามันจุ่มอย่างนั้นมันจะมันจะหนาว
โอ้โห
ถ้ามันจุ่มอ่ะมันจะหนาวมันต้องรีบ
โอ้โห
กระโดด
แม่ดูหนูหนูกระโดดมาสี่รอบมันกระโดดมันยังไม่ได้กระโดดมันบอกว่าหนูปวด
เอาแม่น ไปถีบถีบถีบลงเลยเอา เอาถีบลงดิ
อ่า อ้าวหนึ่ง
เอาถีบถีบลงดิ
เอามาตรงนี้มาตรงนี้
มาดิ
อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยแม่มันถีบถีบ
ตรงนี้ตรงนี้นะ
อ๋อที่ไม่ผิดหรอก
อ่า
อ่าดารอนมาถือ
อ๋อให้วิ่งถีบเลยเหรอ
ดารอนเอามาถือ
แม่ตรงนี้มันให้เด็กเนี่ย
อ่าดารอนมาถือนี่
มันต้องตรงนี้อ่ะตรงนี้มันลึก
ไม่ใช่ตรงกลางนี่แหละอ่ะหนูมาถือกล้องอ่ะ
ไอ้สิกมันเด็กกว่า
หนึ่งพร้อมยัง
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง
Empfang.
ไม่
เอา
เฮ้ยหนาวหนาว เฮ้ยแข็งหมดเลยแข็งเลยเฮ้ยแข็งแข็ง
กูบอกแล้วไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา กูบอกแล้วไม่เชื่อกู
แข็งแข็งเลยโอ้โห
บอกแล้วให้กู เดี๋ยวกูผลักแม่ง
เอามันต้องไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ต้องไป
มันต้องเล่นต่อมันต้องเล่นต่อมันต้องเล่นต่อ มันต้องเล่นต่อมันถึงจะหายหนาว
ต่อให้ตีผิดมึงก็ไม่เจ็บอ่ะเพราะมันเป็นน้ำ
แต่มัน
ไม่เจ็บตีไงก็ไม่เจ็บ
เจ็บ
แต่ต้อง
มันไม่ใช่ไงก็ไม่รู้อ่ะ
แต่แต่ต้องไปข้างหลังอ่ะมันไม่เจ็บมันเป็นน้ำตีไงก็ไม่เจ็บ
กูก็มาเลย
ต่อให้หน้าทิ่มน้ำก็ไม่เจ็บมันเป็นน้ำ
ทุกคน อืม มะม่วง กับน้ำพริก เปรี้ยวๆเลยค่ะ น้ำจิ้มแจ่ว อืม มะม่วงเปรี้ยวๆ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ มะม่วง แล้วดูวิวค่ะ กินมะม่วงแบบวิวสวยๆ <laughs> นุ่น สองหนุ่มจะไปโดดน้ำพาลูกไปโดดน้ำอีกแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมค่ะ จะไปเล่นโกคาร์ทจะโดดอีกแล้ว show off นิดนึง มาค่ะทุกคนมากินมะม่วงกันค่ะ โอ้ยไม่อยากออกไปไหนเลยค่ะ อยากอยู่แต่ข้างล่าง อยากอยู่แต่ตรงนี้เลย
Hier so ein
มันสบายมาก ดูสองคนนั้น
Nein, vorwärts.
ไม่พอค่ะ ไปอีกแล้ว
Aber ein bisschen, tu dich ein bisschen äh, kalt abkühlen.
นั่น
Komm, spring rein. Komm, Chica, rein. Ich, noch darf ich Chica.
ดูสิ ดูสิ เอาอู้อู้อุ้ย โอ้โห หนาวไหม
Komm noch mal. Komm mal noch mal, weil es so schön war. Komm noch einmal.
เฮ้ยอะไรวะ
Ich darf nie wieder irgendwas sagen.
หนาวก็อยากโดดเหลือเกิน นั่น หนาวก็อยากโดดเหลือเกินค่ะ อ่าตากแดดทีนี้ อาบแดดต่อค่ะ โอ้โห
โอเค โชค
เออ อ่ะ นอนไปนอน เอเอ <laughs> นอนไปนอน
เฮ้ย ได้ยิง นอนหลับเลย
เออ นอนเนี่ย ดารอนนะชอบนอนเหมือนไข่ เหมือนเหมือนอะไรอยู่ในไข่เนี่ย ไข่เน่า
เฮ้ย
เนี่ยค่ะอ๋อทุกคน ตัดสินใจถูกมากนะคะ ที่มาที่เลือกตรงนี้ เพราะว่ามันเงียบแล้วก็มีแค่เราอยู่ตรงนี้ค่ะ มีแค่เรานะคะ อาทิตย์หน้าเขาบอกว่ามันเต็มนะคะ อาทิตย์หน้าจะเต็มเพราะว่าคนวันหยุดที่เยอรมันนี่มันเป็นช่วงวันเทศกาลหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แล้วคนก็จะมากันเยอะค่ะ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ แต่ที่อื่นไม่เงียบนะ ที่ตรงที่เราอยู่เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละข้างบนเนี่ยค่ะ โชคดีเราเป็น number one อ่ะ
ฮะฮะ
เออสบายไหมตรงนี้
สบายครับพูด
อ๋อสบายเลยแพทริกไปอาบน้ำร้อนแล้วค่ะ เพราะว่ากระโดดน้ำเมื่อกี้หนาวมาก หนาวไหมน้ำอ่ะ
หนาว
หื
หนาวมาก
หนาวมาก แล้วก็นั่งอ่ะ
ถ้าถ้าน้ำหนาวขนาดนี้แล้วทะเลมันจะหนาวยังไง
<laughs> ถ้าน้ำมันหนาวขนาดนี้ทะเลก็คงจะหนาวกว่านี้